สวัสดีครับ ผมการเปโต้ตอนนี้คุณอยู่กับช่วงเอะอะซื้อ EP หนึ่งครับ เรามาอยู่ที่นี่ครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สนามเดอะชัยพฤกษ์เป็นสนามไดนะ แล้วก็อยู่กับเจ้าสำนักที่เราจะมาวันนี้คือน้องเต้ยนั่นเอง น้องเต้ยนี่เป็นเซียน fitting โห ในย่านราชพฤกษ์นี่ต้องเขาเลยจริง ช่วงนี้ที่เกิดมาได้เพราะว่าสอง EP ที่ผมตีไปเนี่ย ในตีปิ้นสอง on สี่ putt นะฮะ ก็แพ้แหละ แพ้มาสองแมตช์แล้ว ทีเนี้ยมันก็จะมีปัญหาใช่ไหม มันก็เลยเกิดช่วงนี้ขึ้นมาว่า เอ๊ะ เชี่ยทำไมวะทำไมตียังไงแม่งก็แพ้วะ ทั้งที่ตีออกมาก็ มันก็โอเคนะ วันนี้ก็เลยจะมาปรึกษาเขาหน่อยในเรื่องการ fitting driver นะฮะ เผื่อจะทำให้กอออกมาดีก็ได้นะ แต่มันก็มีผลนะแต่ตีวางครั้งแรกนะ ก็ลองเดี๋ยวมาปรึกษาเต้ยดูว่ามันจะเป็นยังไงได้บ้าง ผมก็ด้วยด้วยส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็ไม่เคย fitting มาก่อนด้วยเหมือนกัน ก็ตื่นเต้นอยู่ อยากรู้ว่า club speed อะไรของเราอะไรยังไงเท่าไหร่เฮียถ้าเกิดไม่ถึงนี่ก็อ่ะแต่น้องเขาก็บอกว่าเปลี่ยนก้านมันช่วยได้จริงๆ ฉะนั้นนะ EP สามนะในตีปิ้นนะ พวกมึงแพ้กูแน่เดี๋ยวก่อน <laughs> เจอกันเดี๋ยวไปเจอเต้ยข้างในดีกว่า ไปดิเฮียโคตรสวย
อันนี้แหละฟุตจอยเหรอ
เท้าจอย เท้าจอย
<laughs> เราจอย
ร่วมเท้าเนี่ย
น้าน้าชอบแนวนี้ไหมน้าชอบแนวนี้บ้างไหม
คลาสสิกนี่เหรอ
เออคลาสสิกนี่ชอบไหม
เออกูก็เคยใส่อยู่นะเมื่อก่อนนะสวยนะเว้ย
สวัสดีครับ
กูอยากได้มาก
อ่ะอันนั้นไม่ขาย
อ๋อเหรอครับ
เฮ้ยเจ้าของร้านมาแล้วนะ
เฮ้ยโหพี่เต้ยเจ้าสำนัก เจ้าสำนัก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เจ้าสำนัก
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่การ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อยากได้
อันนี้เอาไว้ฟีด
อ๋อ
มันปรับความยาวได้นี่ไงพี่การเวลาเราไปออกรอบใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่เวลาเราลูกค้ามาความสูงไม่เท่ากันเนี่ยเราก็
อ๋อ
สามารถแบบอย่างนี้ก็ได้
อืม
นี่นะพี่ก็พี่ก็ใช้ได้เลย
โอ้โห ผมแม่นเลยนะถ้าอย่างนี้นี่แม่นเลยนะแบบนี้ ผมมีเรื่องปรึกษา
ได้พี่มา
คือทีเนี้ย ตอนเนี้ย คือนักกอล์ฟนี่จำเป็นต้อง fitting ไหม
ดูจำเป็นนะ
หรอ
มันเหมือนมันเหมือนเราใส่ใส่ใส่เสื้อผ้าป่ะถ้าเกิดแบบสมมติซื้อสูทใช่ไหมอืมไม่พอดีตัว
อ่าไม่พอดีตัว อืมอืมอืม
ช่วยได้นะ
แล้วถ้าคนชอบใส่แบบ
พี่การ
oversize อะ
ก็หลบหลบหน่อยก้านยาวไงก้านยาวไงก้านยาวอ่
อ๋ออ๋อ อ๋อ
แล้วแล้วอย่าง
า
เออ
ตีมานานแล้วเนี่ยปีหนึ่งแล้วสองปีแล้วเนี่ย
อ่า
ครับ
มันยัง fitting ได้อยู่ไหม
ควรไหม
ได้สิ
อ๋อคือ
ได้สิ
คือเคยแข่งกับมันเนี่ยแพ้มาสองครั้งแล้วไง ก็ทีนี้ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ครับ
ตอนนี้
ได้
ก็มาที่ driver ก่อน
ได้ตอน
อืม
เพราะว่าผมไม่เคยไม่เคย
นี้มีปัญหาอะไรอ่ะ
fitting ก้านเลย
อืม
แล้วทีเนี้ยน้องให้ก้านมา
ครับ
ทีนี้ก็สเปะสปะเลย อืม
ล่าสุดต้องบอกว่าเขาไปแข่งมาคือเขาไม่ตีหัวไม้เลย
เออ
เอาใช่หรอ
ใช่ผมออก
ใช่
พี่การไม่ได้นะ
หัวไม้ห้าอย่างเดียว
ไม่ตีหัวไม้เลย
ออกหัวไม้ห้าอย่างเดียว
บอลปืนใหญ่ไม่ได้
โอ้โหเนี่ย
นี่เดี๋ยวผมพามาดูคร่าวๆก่อนตอนนี้เท่าที่รู้คือพี่การเราใช้
อ่า
driver ของ Stealth ใช่ไหม
แถวหนึ่ง
Stealth หนึ่งใช่เพราะเดี๋ยวตัวใหม่จะออกแล้ว
อ่า ใช่ก็ตอนแรกก็เล็งแต่ว่าไม่เอาดีกว่า
ใช่ เฮ้ยจะมาแล้วจะมาแล้ว
ใช่ใช่
ทีเนี้ยเอามาดูก้านกันว่าผมอ่ะจะช่วยพี่การได้มากน้อยเพียงใด
อ่า อืม แต่จริงๆการออกตัวนะผมผมชอบ Diamana
ไดมาน่าอ่าใช่ใช่
ชอบชอบชอบ โมริคาวะไงโมริคาวะชอบชอบชอบ
อ่า ทีเนี้ยต้องมาดูก่อนว่าเดี๋ยวพี่มีในใจมาตัวไหนบ้างเดี๋ยวผมเอาให้ลองหมดเลย
โอ้โหอันนี้การไม่รู้เลยอ่ะแต่ถ้า
ไดมาน่าก่อนไดมาน่าก่อนอะไรมองไดมาน่าไว้แล้วเดี๋ยวมาดู
ดามาน่าก่อนอืม
flight ball กันว่าไอ้ที่พี่การเป็นอยู่อะตอนนี้มันมี
อืม
มันมีปัจจัยอะไรบ้างที่มันเสีย
อืม
มีค่าให้พี่การดูเดี๋ยวก็ช่วยอธิบายให้ฟังก็ได้คร่าวๆ
อ่า จัดไป
แล้วก็มากรุ๊ปให้บอลมันแคบลง
อ่า
แล้วมาดูว่ามันช่วยเราได้มากน้อยขนาดไหน
อ๋อคือสิ่งไอ้พวกนี้คือเราลองไปเรื่อยแล้วใช้ตัวเลขในการคำนวณ
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ
หัวไม้อาจจะมีผลนะพี่เต้ยหัวไม้
มีเหมือนกันมีเหมือนกัน
มันอาจจะต้องเปลี่ยนยี่ห้อหรือเปล่านะ
เอ้ยเอ้ยไม่เปลี่ยนแล้วกันไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
โอ้โหมัน
ไม่เอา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 
ช่วงเอะอะซื้อจะซื้อหมดเลยก็ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวสปอนเซอร์จะด่าเอา
แล้วก็ ต่อไปก็จะมีพวก grip อะไรอย่างเงี้ยพี่โอ
อ่า โอ้
้ก้านอ่ะได้มีเยอะนะ
อ่า
แบบลองมาลองดูว่าแบบตัวไหนเหมาะกัน
อยากได้ไปหมดเลย
แล้วก็ grip grip size ตอนนี้เป็นก้านก้านเหล็กก้าน wedge ทีนี้เราก็มาดูว่าเฮ้ยเราได้ก้านได้ความยาวได้สเปคเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม อืม
grip เนี่ยเราก็ต้องเลือกให้ถูกเพราะมันจะมีเรื่องพวกค่า
อืม
swing weight ต่างๆมีผลมาเลยเดี๋ยวต้องมาดูจากไม้เดิมพี่การแล้วกันเนาะว่าพี่การตีเป็นไง
โหมีผลหมดเลย โอ้โหไปดูกัน
ลุยลุยลุยต่อเลยไหมพี่
ได้เลยฮะ
ได้เลยเดี๋ยวเราตีกันก่อนพี่การตีผมประมาณสักเกือบสิบลูกอะเอาเฉพาะที่ใช้ได้ดิโอเคหน่อย
อืม อ่าโอเค
ถึงเวลาแล้ว
ก็รู้แล้วเขินเลย
อันนี้วันนี้เดี๋ยวเราจะมี screen cast ให้ให้พี่การด้วยว่าจะได้จะได้เห็นพี่การตีด้วยกัน
อ่า
เอาไฟบอลไปพี่
โอ้โห้
โอ มีถอด tracer ในตัว อืมอ่าเข้าใจพี่
แต่ถ้าโดนก็โดนเลย
โดนก็โอ้ยขับ speed ดีใช้ได้เลยอืมแบบนี้แบบนี้แบบนี้ใช่ไหมพี่กัน
ได้สไลด์เลย
ทรงนี้เลยนะทรงนี้เลยนะโอเค
เออใช่ตรงนี้เลย
อืมวันนี้ดี ประมาณนี้บ่อยไหมฮะ feel feel นี้ไหม
โอ้โหเฮียชิดซ้ายผ่านตลอดไอ้เหี้ย
เพราะว่า ใช่ <laughs> คือเป้าอ่ะมันใหญ่นิดนึงพี่การ แต่ว่ามันตีพลาดค่อนข้างเยอะ หมายถึงว่า
อืม
จังหวะที่เข้าเข้าลูกมันพลาดค่อนข้างเยอะ
อืม
ผมเลยมองว่า เนี่ย ตรงเนี้ย น่าจะเรื่องเอาเอาเอาเข้าบอลก่อนเรื่องเรื่องแรกเลยคือเรื่องความเร็วอะผมว่า
อืม
club speed ก็คือความเร็วของร่างกายพี่อะค่อนข้างใช้ได้เลยแหละ
อืม
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก สูงเลย
อืม
ใช้ได้ spin rate พวกนี้เราเดี๋ยวจะเราจะตีโดนไม่ได้ดีมาก เพราะฉะนั้นน่ะมันอาจจะจับค่ายากนิดนึงผมว่าตอนนี้ปัจจัยของไม้อะมันมีความยาวเข้ามาเกี่ยว มันเลยทำให้พี่การอาจจะเข้าบอลยาก
อืม
พอมันเข้าบอลยากปุ๊บอะลูกมันก็เลย control ยาก
อื ม
มาก ๆเลย
เพราะมันอาจจะเป็นก้านจากเจ้าของเดิมอ่า
แล้ว ใช่ที่เขาอาจจะแบบสูงหรือเปล่า
อ่า
เราก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมแต่งั้นเดี๋ยวผมเอาไม้ที่มันยังไม่ยาวมากให้เริ่มก่อนดีไหม
อ่าอ่าอ่า โอเคโอเคโอเค
ได้สักครู่ครับ
ตื่นเต้น
เออคือว่ามึงตื่นเต้น มึงตีแบบตื่นเต้นอ่ะเหมือนมึงมีกล้องแล้วก็มีคนดูแบบเหมือนคอยวัดค่าเหมือนมึงสอบอ่ะเหมือนแล้วมึงสอบปฏิบัติอ่ะมึงตื่นเต้นอ่ะ
เออ เออเออเหมือนมึงขับรถชัวร์ๆอ่ะ
เออ
จอดปุ๊บแต่พอไปสอบใบขับขี่ปุ๊บยังแม่คิดว่าได้แล้วลงมาไอสัตว์ทับเส้นที่อย่าตก
เออ เออ คือมึงมีความเก่งอ่ะวันเนี้ย
มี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 
มา นี่ผมให้ลองเป็น ยังเป็นตระกูลมิตซูเหมือนเดิม
อ่าครับ
ชื่อ Vanquish ตัวใหม่ เดี๋ยวพี่การลอง feel ดู ผมว่าความยาวไม้ไม่ได้ยาวมาก สั้นลง ปิดนึงแต่ grip เล็กนิดนึงนะพี่ เฮ้ย ทีโดนแล้ว <laughs> ทีโดนแล้ว
อ่า
โอเค โดนแล้วเว้ย
ไอ้ยา
ทีนี้ บอลเริ่มออกขวา เนื่องจากน่าจะอ่อนเกินไป แข็งแรงจัด <laughs> ว
เยเคลูกีนี้ ชนป้าย
สวยข้างใน <laughs> พอมันเริ่มตีโดนขึ้นใช่ไหม โดนขึ้นเยอะนะ โดยโดยเฉลี่ยคือลูกมันเริ่มเดินทางแล้ว เยอะนะ
มันเยอะ
หกสิบอะ
อันนี้มันคือค่าอะไรครับ
carry ครับจุดตก
อ๋อ
ใช่ ทีนี้ผมยังไม่ค่อยดูเรื่องพวก spin rate พวกพวกพวกสเปคให้ ผมให้ดูเอาแค่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่า
อืม
ไม้สั้นลงหน่อยอ่ะมันพี่ตีได้อ่ะ
อืม มีผลนะ
เยอะมาก คือพี่ตีโดนโดนเยอะมาก
เกี่ยวกับเรื่องวงเราและความสบายใจของ
ใช่
ตี
ทีเนี้ยเอ่อ total เนี่ยคือสองร้อยสามสิบ ประมาณนี้เอเวอเรสของเราอาจจะช่วงนี้นะ อาจจะยังตีไม่โดนใช่ไหม
อืม อืมอืม
แต่ว่าด้วยความเร็วระดับนี้มันไปได้ไกลกว่านี้เยอะมาก ทีเนี้ยไม้สั้นหน่อยอะลงตัว
อืม
ผมไปเติมความแข็งก่อน เดี๋ยวผมมา
อ่า
ผมว่าผมจะใกล้จะเจอแล้ว
เป็นไงรู้สึกไงพอพอการสั้นๆแล้วเป็นไง
เฮ้ยแต่จริงๆอย่างที่บอกคือคือผมเป็นคนปัดปัดทีไม่ถ้าถ้าเทียบกับของสนามได้อะทุกครั้งที่มาได้มันจะเป็นลักษณะทุบหมดตีทุบดินอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเปลี่ยนก้านความรู้สึกแม่งต่างจริงพอมันสั้นสั้นลงอ่ะแต่คือไม้แม่งดีดมากเลยมันมันอ่อน
อ๋อ อันนี้ก้านอะไรนะครับก้าน
Diamana ดับเบิลยู เอส ครับ
นะครับการขอดูก้านนะครับ
ต้อง
การ
เบาครับ
การที่
เป็นไดลีด
อยากได้อยู่เหมือนกัน
หกสิบ สิบหกสิบ
หกสิบเอส
เอส
ห้าสิบ ห้าสิบด้วยห้าสิบโดยลูกค้ายืม
มันบอกว่าลูกค้ายืมมัน
เฮ้ย
บอกลูกค้า
น้อยลง
ลูกค้าสนิทกันโปโปนะครับ
แต่ก็ยังทะแยงอยู่นะนะ
เออดูดีนะ
เออ
เอ้ยโดนลูกเยอะ
ผมไม่เคยมาสนามแล้วตี driver สองถาดมาก่อนเลยกูแม่งตีสองสามทีไม่ได้กูเก็บเลย
มึงสั่งลูกมาคืนเตอร์เลยถาดหนึ่ง้มึงสั่งลูกมาคืนเตอร์เลยถาดหนึ่ง
ไม่ได ไม่ต้อง อุ้ย
โอ้ยเสียงดี
โคตรดีพี่การคือถ้าคือถ้าคือถ้าตีแบบโดนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วค่อยแบบลองเอาหัวมาตีง่ายๆกว่านี้ใส่น่าจะดีตัวเลขก็ดีผมกำลังทำตัวเลขให้พี่การดูขับเขาคร่าวๆอ่ะว่าแต่ละอันตอนนี้มีอะไรบ้างแล้วสเปคเป็นยังไงบ้างในแต่ละตัวแล้วมันช่วยพี่การได้ยังไงบ้าง
อะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่
เออลูกออกไปลูก
พี่เคยดูไอ้นี่ป่ะ
ลูกออกไปหน้าหน้านอกสนามไงบ้า
ใช่ <laughs> พี่เคยดูไอ้นี่ป่ะอะไรนะไอ้หอดูดาวอ่ะ
อืม อ่า
มันจะ feel เหมือนกาแล็กซี่หน่อยๆแต่ว่าแต่ว่าลองดูสังเกตดูแต่ละตัวผมว่าอย่าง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 กรุ๊ปอย่างเงี้ยผมชอบนะคือมันกรุ๊ปทางเดียวเล็กๆมันไม่ได้เป็นหน้ากระดานมาก
อืม อืม อืม
ใช่ตอนเนี้ยถ้าดูตามตัวที่ดูแนวโน้มจะดูดีที่สุดอะน่าจะเป็นตัวพวกเนี่ย Diamana หกสิบกรัม
อืม
พวกหกสิบกรัมพี่การตีโดนระยะดีด้วยความเร็วก็ดีพี่
อืม
โอ้แล้วมึง
เจอการที่ชอบแหละที่เหลือก็เหมือนไปปรับนิดหน่อย
อืม
เฮ้ยแต่มันเป็นอย่างนี้จริงบางวันถ้าเรามาซ้อมนะตรงก็ตรงเลยสิบลูกก็ตรงสิบลูกเลยแต่วันไหนเหี้ยก็กูก็สไตล์เรานะหยิบไม้อื่นมาซ้อมแทน
สี่ลูกที่ดีที่สุดสำหรับวันสำหรับไม้นี้นะพี่ดอไปสาม
อืม
อืม
แล้วก็ตรงลูกหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็ผมจะมาเทียบกับตัวอื่นๆเนาะว่า ดับเบิลยู เอส แต่ละตัว ดับเบิลยู เอส เอช ดี W เอ่อตัว Vanquish ผมลบออกก่อนนะ
อืม
อ่ะพอเราเริ่มคำคำ ดับเบิลยู เอส ได้เนาะพี่เนาะวันนี้ผมลบให้หมดโอเคบอลนะมันเริ่มตรงขึ้นแล้วเริ่มสายขึ้นจากระยะทั้งหมดนะครับจากไม้เก่าไม้เดิมของพี่การนะ
อืม อืม
คือมันตีไม่โดนด้วยแหละระยะมันก็เลยตกแบบแปลกๆนิดนึงสองร้อยหลาร้อยเก้าเก้า carry จุดตกนะเพราะว่าลูกมันแบบบางทีมันไม่โดนเลย
อืม มันยากกว่าไม้ห้าเลยเหี้ย
แล้ววิ่ง ได้พอเปลี่ยนเป็นก้านตัวนู้นคือมันเป็นสองร้อยยี่สิบ
อืม
พอกลับมาตีลองเปลี่ยนหัวดูโอเคมันตรงขึ้น
อืม
แต่ระยะไม่ได้เดิน
อืม
เหลือสองร้อยสิบหลา carry นะตัวสุดท้ายที่เอามาตีนะครับก็ยังเป็นไม้เก่าพี่การเนาะแต่เราปรับ lie angle แล้วก็ปรับ
อืม
loft นิดหน่อยครับขึ้นมาเป็นสองร้อยยี่สิบห้าแล้วตรงขึ้นก่อนมีกล้องคือตีโดนทุกลูก
อืม อืมต้องย้ำนะ
กูต้องไปซ่อนไว้อะ
ทีนี้ smash factor คือโดนดีมากเลยนะ หนึ่งจุดสี่เก้า จาก หนึ่งจุดสี่สอง ที่เราตีพลาดๆเยอะมันก็ตีโดนมากขึ้น เป็น rate สองพันสี่ร้อยเนาะ total
อืมคือ
เท่าไหร่จ๊ะ
สองห้าแปด
สองห้าแปดจุดสี่
อืม
อืมขึ้นเยอะนะ
ชอบชอบปัดขึ้นได้ไหมสองหกแล้วแง่
อ่ะสองหกได้ คือมันไกลขึ้นแบบเกือบสามสิบพี่การยี่สิบเจ็ดหลาใช่ป่ะสองหกลบสองสามสาม
อืม อืม
ยี่สิบเจ็ดได้นะ
แล้วมันนุ่มนุ่มมือกว่าอันเก่า
ใช่
อันเก่ามันมันกระด้าง
ใช่ใช่ใช่อันนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปทำ final ลงมาให้เพราะเมื่อกี้มันยังมีเรื่องของความยาวที่มันยังไม่เรียบร้อยแล้วก็
อืม อันนี้กิฟนี่
ยังไม่ได้
ถือว่าค่อนข้างอ้วนไหม
ยังนี่ยังเล็กอยู่
การนะชอบมันยังไม่ค่อยกระชับมันนะ
ใช่พี่การพี่การ
อืม
ข้อมือกับมือใช้มือค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
ใช่แล้วชินกับการตีกลองด้วยเพราะเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้มันใหญ่ขึ้นตัดให้มันสั้นลง
ใช่ เยี่ยม เยี่ยมเลยครับ
นะครับแล้วก็ปรับ lie angle แบบแบบนี้แหละที่มันตีโดนๆอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวเราพี่การไปนั่งเล่นในร้านเย็นๆรอ
อืม ได้ได้
ผมขอขึ้นไปทำนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมลงมามาลองตีดูรอบนี้ว่าเดือดหรือเปล่าแต่
อืม อ่า เฮ้ยระหว่างรอไปไปดูของดีกว่าไหม
ไปไปดู
อืม
เอะอะซื้ออีกแล้ว
เออ นี่สวยว่ะ
อืม
โอเค
คูเบอร์สวยนะ ตามนี่ ของสเตลของอะไรมีหมดเลย
อ๋อ
ในก้านที่ผมมาเปลี่ยนพัตเตอร์ก็ที่นี่แหละ
อ๋อ
ก้านก็มีมีให้เลือกนี่จริงๆผม
มิซูโน่
นี่เนี่ย grip grip เยอะมาก grip พัตเตอร์
หมวกก็แบบมีทุกยี่ห้อเลย
อืม
อืมดอ
ลูกนี้ดีแน่นอนเนี่ย
จัดไปครับ เอ้ยดีจริง
ดีจริงโอ้โห
โอ้โหต้องถามตัวพี่ดีกว่าเพราะผมอะผมนั่งดูกับพี่อะ
อืม
คือจบเลยเนาะ
จบเลย
คือแบบโดนแบบโอ้โห งงเลยอะ
ก็แอบดีใจนะได้จบกับตัวที่อยากได้พอดี
เอาเหรอใช่ไหม
ใช่เหรอ
ใช่
คือเอาคือยี่ห้อนี้เลยที่อยากได้
ใช่เคยคุยกับน้องน้องชื่อบอมนะ อยากได้ จี ที หรือไม่ก็ ดับเบิลยู เอส นี่แหละ
อ
อ๋อ
ื ม
แล้วนี่คือตัวอะไร
ดับเบิลยู เอส ครับพี่คือตอนเนี้ยอันเนี้ย
อืม
ต้องบอกว่าตีโดนเยอะมากจริงๆพี่โดนแบบพี่หงายไม้ขึ้นมาดูตอนแรกเราจะตีโดนคอเยอะใช่ปะ
อืม อืม
ตอนเนี้ยโดนกลาง
อืม
เยอะมากไม่รู้กล้องเห็นไหมแต่พี่เห็นใช่ไหม
อืมเห็น
ตรงเนี้ยโซนเนี้ยเยอะหมดเลยตรงนี้หมดเลยนะมีปลายไม้ลูกหนึ่งลูกแรกๆอ่ะที่มันที่มันเรียวๆใช่
อืม ที่มันแกว่ง
แล้วก็ที่เหลือก็คือโดนโดนดีหมด
อืม
ตรงกลางหมดเลยด้วย
อืมหกสิบเอสหกสิบเอสนี่ก็ดุนะ
ดู
อืม
แล้ว ดับเบิลยู เอส ด้วยนะ
นะ
ของของเดิมคือ X ใช่ไหมก้านเดิมคือ
ของเดิม
ห้า
X
เป็นห้าสิบ
สิบเอ็ก
เอ็กซ์ โดยโดยรวมวันนี้ผมว่าตัวเนี้ยพี่การน่าจะตีตัวเลขดีที่สุดแล้ว
ครับ อืม
เนื่องจากตรงด้วยแล้วก็ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อย
อืม
fade fade แบบลูกลูกลูกเดียวเลยนะพี่น้องลูกแรกเลยอะ
ใช่ด้วย
อืม
ลูกแรกที่ตอนที่ลงมาใหม่ๆแล้วตีโป้งอะลูกแรกอะ fade นิดเดียวแล้วจากนั้นก็คือไม่ fade อีกเลย
ดอ
แจ๋ว
แล้วดอใส่ด้วย
ด้วย แล้วเฟดลูกไหนเฟดเฟดเข้าด้วย
อ่าใช่ใช่คือมันอาจจะไม่ได้เยอะมาก
อืม อืม
แล้วก็ grip size ผมเปลี่ยนเป็น grip ใหญ่ให้
ชอบเลยไซส์นี้
ขนาดเดียวกับไม้กลองพี่เลย <laughs> แล้วก็ความยาวสั้นลง
ไม่ อ่า
อ๋อต้องความยาวสั้นลงด้วย
แล้วก็เพิ่มหมุดหลัง ใช่พอพอมันตัดสั้นใช่ไหมครับ swing weight มันหาย
อื ม
swing weight คือเหมือนไป balance ของของไม้กอล์ฟอะพี่พอ swing weight ผมไปเติมหมุดด้านหลัง ให้ให้พี่การแล้ว มันก็เลยทำให้ตีเอ่อ balance ยังเหมือนเดิม ยัง feel แบบ feel แบบที่เราฟิตกันตอนแรกมันตีแล้วก็ความรู้สึกหัวอยู่ตรงไหนจะได้หาง่ายหน่อย
อืม อืม
พอไปใส่หมุด พอมันเติมด้านหลังน้องบอลมันอาจจะลอยขึ้นนิดนึง
อ่า
มันก็เลยทำ carry เยอะขึ้นหน่อย
อืม
ไกลกว่าเดิมด้วย
ใช่
ตกลึกขึ้นไกลขึ้น
ก็ตั้งแต่ตอนแรกอ่ะก็จะมีไอ้ตัว Vanquish ใช่ไหมฮะ
โอ้เยอะใช่ตีไปเยอะมาก
มีมีไอ้ตัวนั้นอะสองตัว
โอ้เยอะ
Ventus
อ่า
ที่เราลองกันนี่คือเยอะมาก
Vanquish เก็บไปเยอะแล้วพี่
คือคนที่ใช้ Ventus เขาก็จะมาบอกเฮ้ยมึงต้อง Ventus แล้วอะไรเงี้ยแต่พอเราไปลองมันก็มันยังมันก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นขนาดนั้นนะแต่วันนี้เพิ่งได้ลองจริงๆอ๋อแต่ชอบนะชอบ feel
เออ แต่ผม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 ชอบผมชอบ เออ
พี่อ่ะใช่พี่เขาตี Ventus ดีอะพี่แต่ว่าเดี๋ยวทำสเปคให้
นี้ฮะอ่า อ่า
มัน
ขอฝากร้านหน่อยนะอันนี้
โอ้ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณมาก
เขาเรียกว่าอะไรนะกระบี่มือหนึ่งแห่งราชพฤกษ์
ก็ดี
เอ้ย
ใครมีเรื่องต้องการ fitting หรือมีเรื่องปรึกษาเต้ยนะครับทุกอย่างตั้งแต่
อืม
wedge ยัน putter ยัน driver อย่างเงี้ยมาได้เลยเพราะตอนแรกผมก็ทำ putter กับเขาเนี่ยครับ
ก็ตอนนี้แวะมาที่ เจ พี อาร์ ได้ทุกสาขาเลยนะครับ มีชัยพฤกษ์ทบนวลจันทร์พหลโยธินครับ ก็แวะมามาอุดหนุนกันได้ครับ ลองมาดูมีของเล่นมากมายให้เลือกครับ อยากแต่ถ้าอยากอยากมาหากันก็แวะมาที่ชัยพฤกษ์ได้ครับ จะอยู่เกือบทุกวันแหละครับ
fitting แล้วเป็นไงครับวันนี้
วันนี้ ก็ดีครับดีอารมณ์ดีจนแบบอยากเล่นเกมแจกของเลยอะ
เอ้
เอ้ย
เอ้เด้อ
ย
มีวันนี้มีวันนี้มีวันนี้มีนี้ดีกว่า
ไอ้เหี้ย มีมีมี
ผมว่าเกม
อืม
พี่การตีก้านน้ำหนักเท่าไหร่ ถ้าตอบถูกเราแจกอันนี้ดีกว่า
เฮ้ย
พี่การชอบชอบซื้อไปให้เพื่อนอะไอ้อะไรมันซิกอะนี่นี่แบบนี้แบบนี้
ใช่ Golf is hard
เออ
ใช่พี่การเขาชอบ
hard จริงไงมัน hard จริง
ใช่
cover Golf is hard หมดนะของผม
ใช่
อ๋อ
กอมพิสฮาร์ดอันนี้มันจะเดี๋ยวเราแจกให้หนึ่งรางวัลให้ท่านผู้ชม
ได้เลย
แล้วเดี๋ยวเราเลือกสีด้วย
ได้เดี๋ยวเลือกให้เดี๋ยวเลือกให้
แล้วก็ส่งส่งส่งที่อยู่มาทาง inbox ของของของ
ได้
YouTube พี่การคนที่ได้รางวัลเนาะ
ได้เลยครับ อืมเดี๋ยวเราติดต่อไปถ้าตอบถูก
แล้วก็ได้แล้วพี่การติดต่อไป แล้วเดี๋ยวผมส่งไปรษณีย์ให้
อืม ได้เลยครับ
ส่วนคำถามอีกทีนึงคำถามคือ
อ่ะ
สเปกก้านที่พี่การใช้น้ำหนักและ flex อะไรครับ เฮ้ย
เฮ้ย กูยังไม่เห็นเลย แล้วผม confirm ว่าการ fitting ก็สำคัญเหมือนกันสำหรับนักกอล์ฟยุคนี้นะ มีปัญหาอะไรมาคุยกับ เจ พี อาร์ สิบเอ็ด ได้ ติดต่อเต้ยมาเลย Facebook
ครับ